มึงนี่ทำใจสบายๆไว้ ในรอบกี่ปีวะเนี่ยเป็นปีนะไอ้เหี้ยต้มผักกาดดองนี่หอมเหลือเกินไอ้สัตว์หน้าแดกเหลือเกิน อันนี้เป็นอาหารข้าวหวานนะครับอันนี้นะ ประมาณปีนึงแล้วไม่ได้มา มัดไว้มัดหัวไว้ หลับตาไว้ไอ้ผีน้อยผีจำปีนะครับนางจำปี เฮ้ย มึงนี่ กูไม่รู้ว่าถูกใจมึงหรือเปล่านะไอ้เหี้ย แต่มึงก็ควรไปได้แล้วมันนานแล้ว รู้ป่ะ ง่ายๆไม่ต้องพิธีเยอะ อ่ะจุดเลย ลงไปได้แล้วรู้ป่ะวันนี้ น่า ปกติไม่ออกนอกสถานที่อะไรหรอกครับ แต่ว่ารับปากไปแล้วกูต้องมาก็ต้องมาเอาอธิษฐาน มึงต้องไปวันนี้แล้วแหละ จุดเทียนมาเลย บ้านมึงนี่อยู่ใกล้กับสำนักกูนิดเดียวเองนะไอ้เหี้ย
ใกล้
นี่เป็นนะใช่เทียนสีเพิ่งแพ้ด้วย ค่อยๆไว้จำปีจะ เสียบไปกันนั้นก็ได้ โอ้โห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 มึงนี่มือนะ ไปถ่ายตรงจากมุมนู้นมาดิไอ้ปาบไอ้เหี้ยควายอีกแล้วมึงนี่ไอ้ชิบหาย
เออ
กูนี่
ใกล้
ถ่ายเหี้ยอะไร
อะไรเอา ภาพรวมไปส่องตัวเลขนั้น
ไอ้มุ้ยมัดเหี้ยอะไรเนี่ย มั
ไม่ได้เรียนได้
ดแน่นๆแล้วมัดเงื่อนตายเลย
มาแล้ว
เออ
วันนั้นไปนั่นก็เอาไป
เอาจำปีมึงจะไปดีๆหรือมึงจะสู้ มึงพูดกับกูมาก่อน เฮ้ย มึงจะสู้หรือมึงจะไปดีๆเอาวันนี้กูมาตามคำสัญญานะไอ้ปี ฮะ มึงอยู่จุดไหน มึงพากูไปชี้ดิ ลุกมา
ลุก
ลุกมา
เดิน
เดินมา ตรงไหนโอ้โหไอ้เหี้ย
เนี่ยนะ
แถวนี้
ต้นนี้ไม้ตายเลย
ต้นไม้ตายอยู่ตรงนี้เลย
ชี้
นี่เลยใช่ไหม เอาน้ำมนต์ในขันออกมาเดี๋ยวกูพรมเอง ไอ้ห่าเดี๋ยวกูถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้นะกูเยี่ยวรถไล่สัตว์ แต่เดี๋ยวนี้มันจะกลายเป็นหมาแทน ปวดท้องเลย จำปีมึงไอ้เหี้ยมันจะได้ไป ทำไปทาง แม่พระธรณีนะ ใช่แม่ธรณีนะ ไอ้ปีตั้งใจอะไร มีตรงไหนอีกไหม มึงต้องไปมีตรงไหนอีกมึง เอา
มันนอนรอบบ้านเลย
โอ้ไอสัตว์
รอบบ้านเลย
งามไส้อะไรไอ้เหี้ย คนไหนทำวะไอ้เหี้ยกูจำไม่ต้องไปพูดหรอกไอ้ที่หายเดี๋ยว ตามมานี่มึงนำไหม บ้านมึงโอ้โหโอ้โห
ป้าลบ
ไอ้เย็ดเป็ด
อยู่ใต้ดินให้
โอ้โห เอามึงให้กูลุยเข้าป่าเลยใช่ไหมได้ จริงๆต้องไปดักหน้านะไอ้ป่าผีเหี้ยมึงนี่ฉลาดควาย
เรื่องเลย
มึงนี่ควายจริงๆไอ้ป่า
ไปเถอะไป
โอ้ แล้ว
ไปนู้นเลย
กูนี่ใช้คนปัญญาอ่อนอีกแล้วไอ้สัตว์ลูกศิษย์กูนี่ไอ้เหี้ยมีแต่ไม่เต็มเต็งนะแต่ละตัว ไอ้เหี้ยไม่บ้ามันสำนักอื่นเขาคัดทิ้งอ่ะ เย็ดเป็ดตรงไหนปี ชี้มาดิโอ้โหรอบบ้านเลยสัตว์
ไกลเหลือเกินวะ
โอ้โหนี่กูให้กูลุยป่าเลยนะไอ้ปี เอาไหม โอ้โห
เดินไปนู่นเลยผ่านเดินไปไกลเลย
กูแสบท้องเมื่อกี้ มึงดูกล้องเลยดิไอ้สัตว์มึงไม่มองกล้องไอ้เหี้ยมึงนี่ควายว่ะไอ้สัตว์ ควายจริงๆ
ตรงไหนวะ เดินไกลเหลือเกิน เอ้า
โอ้โห
บอลอดราวเลยเหรอ
โอ้โหไอสัตว์ให้กูรอดเลยเหรอ
ทางนี้ว่ะทางนี้มาเข้านี่
กูอ้อมดีกว่ากูก็ไม่อยากรอดกันเราเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เอ้ย โอ้โห
เดี๋ยว
เอารองเท้ากูหลุดอีกเอา
โอ้ยเหี้ย
มึงดูกล้องมึงดูสิมึงไอเคดีกว่ามั้ง โง่จริง
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวกูถือให้ ไป
โอเคไปดูไป
ถือกล้องไป เไป เนี่ยมาถือนี่มาถือท้ายกล้องเนี่ย ตรงนี้อ่ะ
นี่นะ
ลำบาก
ไป โง่จัด เอามึงชี้มาอีกไหม มา มึงนี่มึงแน่นอนจริงเว้ยสัตว์ อีผี ไข่ไว้เฮียมันรู้จักบ้านมึงด้วยเหรอวะเข้ามาเนี่ย
ญาติกัน
อ๋อ
เป็นพี่น้องแม่
โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้ว ไงมึงต้องไปแล้วไอ้ปี มึงมานั่งนี่อ่ะ มึงจะเอาอะไรในเครื่องเส้นนี่มึงเลือกเอามาเป็นมื้อสุดท้ายมึงแล้ว มึงกลายเป็นวิญญาณเนี่ยมึงจะเอาอะไรมึงหยิบกิน ฮะ เอามึงจะกินอะไรมึงจับเลยมึงต้องไปแล้ว เร็ว เข้าใจไหม ฉีกแดกเลยมึง กินเข้าไป มีน้ำจิ้มไหมไอ้เหี้ยไก่อะ
เหล้าก็มี
ไม่มีเลยสัตว์แดกเข้าไปเลยเหล้าเลยนี่เหล้าหรือน้ำเปล่าเนี่ย
เหล้าครับ
เหล้าเลยเหรอ
เหล้าครับเหล้า
โอ้โหไอ้เหี้ยเอากินไปมึงอีปีมึงติดสินบนเขาแล้วมึงต้องไปวันนี้ ซัดเข้าไปโอ้โห นั่นแหละ กินเข้าไป มึงต้องไปแล้วแหละ ถึงวาระมึงแล้วเนี่ยนะรู้ป่ะ มึงคิดถึงไว้ คิดถึงบุญมึงไว้เนี่ยไอ้ห่ามึงได้เกิดเป็นมนุษย์เอากินเข้าไปอีกนี่เอาไอ้ห่า ต้มต้มเนี่ยมึงเอามือหยิบขนมวงขนมหวานเนี่ยมึงกินเลย กินเข้าไป เหล้าอยู่นี่อีหอกหัก อ่ะมึงไปพร้อมมึงจะได้ไปสักที มึงก็อยู่อย่างเงี้ยแหละ รู้ป่ะ ขณะนี้เวลาเกือบ 5:30แล้ว รู้ไหมกูมีเวลาเนี่ย1 ก้านธูปเนี่ย เอาแดกเข้าไป ผลไม้รากไม้ที่เขาเตรียมให้เนี่ย ขนมหวานทอนหยิบฝอยทองต้มประกาศดองกูไม่รู้ใครคิดเมนูไอ้เหี้ย เอา อะไรเล่า เอามึงรู้ที่เสิร์ฟดิไอ้เหี้ย
น้ำ
เอานะเอา ไม่ใช่เหล้าอ๋อเหล้าเหล้าโท
เหล้า เหล้ารู้อยู่
เสิร์ฟดิโอ้โหไอ้เหี้ยมึงให้กูเป็นเบ๊ผีได้ไงไอ้สัตว์
เออ
โอ้โหไอ้สัตว์
ที่ดูได้เรื่องเลย
ไม่ดูเลยเป็นไง ชื่นใจ มึงต้องไปใช่ไหมมึงเจอกูมานานแล้วมึงบอกให้กูมากูก็มาแล้วไง ถึงวาระมึงแล้ว กินเข้าไปอีก ไก่เกยเนี่ยซัดเข้าไป เดี๋ยวเดินทางแล้วจะหิว เดินทางอันไกลโพ้นแห่งการหลุดพ้น จากพันธนาการต่างๆ ในโลกใบนี้รู้ไหมไอ้ผี ใช่ไหม กินอีก มึงให้ญาติเขาทำบุญที่อะไรให้อีกไหม ให้ปี ไม่เอาแล้วอ่ะแดกเข้าไปกินเข้าไปเดินทางไกลโอ้โหไอสัตว์แดกเหล้ามันจะอยู่ท้องไงวะไอ้เหี้ย ยัดเป็ดโอ้โห
กินนานไม่กินนาน
แหมไม่ได้กินนานจำปี ชื่นใจโหชื่นใจอย่างจำปี มึงถอนออกไปให้หมดเลยในตัวเนี่ยไอสิ่งที่มันไม่ดีที่ชั่วร้ายเนี่ยที่แฝงอยู่ในตัวในกายมานาน10 ปีได้ไหม ไม่ถึงนะเกือบเอา มึงโอ้โห เอามึง หลักไปข้างหน้าหลักที่ใจเลย
คนดู790
เอา กินเข้าไปมึงกินแต่เหล้าไม่กินไก่เหรอ ไก่อะ รับแต่เหล้าเอาเหล้าไปมึงเดินทางไกลนะวันนี้มึงรู้เปล่า เดี๋ยวจะมีหน้าที่เจ้าหน้าที่หน้าตาแปลกๆมารับมึงเนี่ยมึงรู้ไหม ไม่ต้องกลัวไอ้เหี้ยโลกมนุษย์น่ากลัวกว่าข้างล่างเยอะ โอ้โหไอ้สัตว์ไก่ไม่แดกแดกโอ้เหล้าอย่างเดียว
เหล้าอย่างเดียว
กูเย็ดเป็ดนี่มันเหล้าจริงเหล้าปลอมไหมดมนี่
แล้ว จริงแล้วบอก
แล้วไข่นี่ไอ้เหี้ยแม่งช่างเทเหล้านี่แบบไอ้เหี้ยกูนึกว่าน้ำเปล่า
นั่นไงจาน
โอ้โห สุดยอดนะหวาน
บอกไม่ดีเลยอาจารย์
หวานเจี๊ยบไหม
จะได้ไป
ให้คนชอบเล่าเทเล่า
ดีไหม เหล้ายี่ห้อนี้ดีไหมปี
ถูกใจผี
ถูกใจผี มึงต้องไปด้วย เพราะว่ามันนานมากแล้วที่มึงจะอยู่กับร่างเนี้ยร่างมันช้ำแล้ว ให้มันใช้ชีวิตปกติสุขเถอะทรมานร่างกายมานานหลายปีแล้ว มึงหลุดพ้นไปจากวันนี้แล้วกัน กูสู้กับมึงมาเยอะแล้วไอ้จำปี จนกูต้องมาหามึงที่บ้านไอ้ชิบหายมึงรู้ป่ะแดกเข้าไปต่อมึงไม่กินไก่เหรอไอ้สัตว์มึงแดกแต่เหล้าไปหรือไง เอามึงเลือกเอา โอ้โห ทำไม เป็นไง อันนี้ยอมแต่โดยดีเลยใช่ไหมเนี่ย เอา โอ้โหท่ามึงเยอะเหลือเกินไอ้สัตว์ คนมาดูอาจจะงงนะกูอินดี้เว้ยไอ้เหี้ยอาจจะเหมือนเรื่องเล่นนะแต่คือเรื่องจริง
กินเหล้าเยอะเลยอาจารย์
ไอ้เหี้ยถ้าเกิดองค์กูลงนี่ใครอยากจับกูยัดเหล้าอย่างนี้นะไอ้สัตว์ กูฆ่าล้างโคตรเลยไอ้เหี้ย ไง อร่อยไหม เสียงมีอยู่ไหม ฮะ ไม่กินไก่เหรอปีเขาอุตส่าห์เอาไก่ให้น่ะมันหิวนะเว้ยมันเดินทางไกลเนี่ยมึงไอ้ห่า นี่โอกาสสัมผัสแบบ พวกนี้ ครั้งสุดท้ายนะในภพนี้ของมึงเนี่ย หรือว่า โอ้โหว่าฉีกไปฉีกไปเอามาฉีกไป โอ้โหมึง ฉีกไปโอ้โห
โอ้
ดึง
ไม่
กินเข้าไป มีเวลาให้มึงไปอยู่
ระวังกระดูกด้วย
กินเข้าไป บางคนไม่ต้องน้อยใจนะครับผมไม่ค่อยไปบ้านใครบางทีโอ้โหอยากให้อาจารย์ไปบ้านบางคน ทักมาบอกตายแล้วก็มี เพราะมึงไม่มาหากูกูจะไปหามึงได้ไงอะแต่ถ้าเกิดนี่มันหาผมมาหลายครั้งแล้ว หลายครั้งมากแล้วเนี่ยลูกชายบวชไปยังบวชไปแล้วเนาะบวชแล้วมันยังไม่ไปเลยลูกชายก็บวชแล้วนะครับมันดื้อไงมันต้องให้ผมมาเนี่ยตาดุลก็มาแล้วบอกไปแล้วมันก็ไม่มา กินเข้าไป แต่จะได้ไป ที่มันติดที่อะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยคือถือว่าเป็นสินบน ของบ้านหลังเนี้ยเพื่อให้มึงเนี่ย ไปสู่สุคติ มันขยี้มันเองแล้วเอาไปมันจัดการมันเองแล้ว มันถอนของมันเองแล้วถอนมันเอง นี่มาให้หน่อยที่ยืมกูลืมไปกูไม่ได้เอามาด้วย ไหว รู้ป่ะ เหมือนหนังจีนไอ้เหี้ยยืมกระบี่ฮึบ เอามึงถอนมึงมาไล่เองเลยนะ คิดถึงบุญไว้ปีเว้ยถ้ามึงคิดถึงบุญมากที่เท่าไหร่ที่มึงทำเนี่ยมึงก็จะพ้นทุกข์ได้ไวมากขึ้นเว้ย รู้ไหมจำปี มึง ที่มึงอยู่ตามอวัยวะเพศต่างถอดไม่หมดเลยนะตามท้องจิ๋ม ตรงจิ๋มมึงอ่ะตีออกไป จิ๋มมึงอ่ะ ถ้าหิวมีไก่ประกาศดองหน่อยก็ได้ ตีไปตีออกไปเองเลย เอาละ ไง พร้อมไปหรือยัง ครับปี เหล้ายังมีไก่ยังอยู่ เอา มีอะไรจะพูดจะบอกจะกล่าวอะไรพูดมาได้เลย หวังว่าคงจะไม่เจอกันอีกแล้วนะจำปีนะรู้ไหม คงจะไปในภพภูมิที่ดีของเองแล้วแหละนะ รู้ป่ะ ถ้าหลุดไปอยากจะไปก็ไปได้เลย เจ้าที่มารออยู่แล้วบ้านเลขที่อะไรเนี่ย
30
30อะไรอีก
หมู่ 9
30หมู่9ต่อเลยให้ยาวเลยเฮีย
ตำบลแพงพวย
30หมู่9ตำบลแพงพวย
อำเภอดำเนินสะดวก
อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี30หมู่9ตำบลแพงพวย อะไรวะดำเนินจังหวัดราชบุรีอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีรู้ป่ะมารับที่เนี่ยแหละนะ ไป ตายปล่อย เอานี่มันก็นอนไว้นอน
ไปนอนเลย
30หมู่9ตำบลแพงพวยอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ไอ้นี่ก็ให้หมากินเลยนะไอ้เหี้ยอย่าไปแดกต่อนะใช่ไหม
ต่อนะ
ขวัญกลับมาเด้อนะโอ้มันเลย ติปิโสวิเศษอิเสเสพุทธังอิงกันนังอีโสตังพุทธังติพุทธสังฆโลเกธัมมสังฆัง อิมังกายะมังอธิฐามิ อันเด้อนะโอมพระภูมิพระไฟพระเจ้าไฟ จงหักษาเอาขวัญและนี่ต่อมาสัมภะมาสุมา อิหิวาสุเอหิมาโสนะโมพุทธายะสัมมิตาปุกายะปะสัมสุโรสัพพะจะอะจะสะมาสังสีโมสิโมนาสังมาสังติอิติชาติขวัญมานิมามาขวัญมานิมามาขวัญมานิมามาผูกกับร่างให้มั่นด้วยนึมือทึทึอึ พุทธาโอภสุสุสัพพะชะคะสะอุอามาอุนะชาตินะโมพุทธายะกลับมาด้วยนะ พุทโมนะกลับมาด้วยนะพุทธนะโม โอ้โหเฮียลงอยู่เนี่ยเอ้าไอ้มึง แหม ก็ตามสเต็ปองค์ลง องค์นาคลง
พญานาคลง
ตามสเต็ปองค์นาคลงมีน้ำหน่อยไหมเว้ย
เอาน้ำฉีดหน่อย
ฉีดหน่อยเว้ย
น้ำมาน้องหน่อยน้ำ
เอา
ราดหน่อยราดใส่ตัวหน่อยนั่นเนี่ย
กู เอา
ราด
มันมีนี่น้ำนี่น้ำมนต์เนี่ยไอ้ปาบ
ราดเลย
เอาไอ้เหี้ยมึงเอานี่ออกก่อนเนี่ยไอ้เนี่ย
เอาเครื่องเส้นออกก่อน
เอาเครื่องเอานี่เนี่ยหัวเหอเนี่ย
ใส่สินออกก่อน
เอา เดี๋ยวมาแล้วก็ปกปักรักษาร่างหน่อยไม่ให้ผีเข้ามา เวลากูรักษาให้เสร็จเก่งเลยชิบหาย ฮะ เอา เอาไหมสดๆเต็มๆเลยเนี่ยแล้วปักปกปักรักษาเนี่ย เอา กี่ปีแล้วแม่งเป็นอย่างนี้วะประมาณกี่ปี7-8 ปีเลยใช่ไหมจากคนปกติเนาะ โอ้เฮียแม่งก็เล่นกันแรงเล่นกันจริงพวกเนี้ย เอา ตับเด้อ เด้อ ไปเด้อนะ กลับมาให้หมดนะขวัญ ที่มันซ่อนขโมยไปกลับมาให้หมดนะสติสติสตินะสตินะ นะสตินะ สังวิทาปุภะยะปะสังวิสโรปุสสะปุภะสัพพะสัพพะนะ สังสิมุสุโนนะสังยสังติอิติชาตินะขวัญจงกลับมาขวัญจงกลับมาขวัญจงกลับมานะกลับมาให้หมดแล้วทั้งหมดนะที่ สติกลับมาเหมือนเดิม ให้เพิ่มเติมผีไป เอามานั่งนี่เดี๋ยวให้ตาดูอาบน้ำมนต์ให้นั่งเนี่ยนั่งนี้เลยอาบกลางแจ้งเนี่ยน้ำมนต์เนี่ยที่ทำไว้เนี่ย ล้างไปกลายเป็นคนใหม่ตายแล้วเกิดใหม่ รู้ป่ะกูลืมเอาผ้าขาวมาไม่เป็นไร มีผ้าขาวไหมผ้าขาวแบบคุมตัวมันได้อะ พอไหมเอาผ้าขาวมาก็ได้ให้มันนั่งเนี่ยเก้าอี้เลยเนี่ยตรงนี้เลย ตาดุล เขาปีหนึ่งว่าน้ำมนต์ครั้งเดียวไม่ใช่หรอก เอาเลยนะไอ้ตาดุลอาบเลยท่องเลย เอาเต็มที่ตาดุลอาวุธอ๋อลืมต้องมีอาวุธไอ้เหี้ยตาดุลไม่มีอาวุธด้วย คืนกระบี่ ตายแล้วเกิดใหม่เด้อ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อองค์พญานาคราชเด้อ นะกายสีขาวเนี่ยนะ มาปกปักรักษาเด้อแม่นางเด้อนะ เอาอย่าให้อะไรเข้ามาได้เด้อ นะ ใครไม่โดนไม่รู้นะครับเรื่องพวกนี้นะที่บอก มันต้องโดนกับตัวนะครับ7 ปีที่ทนทุกข์ทรมานแบบนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่อง สนุกล้อเล่น ไปสำนักไม่รู้กี่ครั้งโดนไม่รู้กี่ครั้งโดนเผาโดนอะไรต่างๆนะ มันมีวาระของมันไม่ใช่ว่าผมรักษาครั้งเดียวจะหายนะอันนี้เป็นปีนะครับน่าจะเป็นปีได้มั้งใช่ไหมปราบถึงไหม
ว่าผมว่า
เป็นปีอ่ะตั้งแต่สำนักเก่ามั้งเนี่ย แต่ผมก็ไม่เคยมาไง รู้กรรมใครกรรมมันของเนี้ย ให้มิสเตอร์โดนนี่มาอาบน้ำมนต์นิ่งขึ้นก็ดีแล้วตอนนี้ถือว่าโอเค มันต้องมาแก้ที่ต้นเหตุไง บางอย่างในสำนักมันคือปลายเหตุที่ไปหาผมบางทีมันก็อยู่ข้างใน อยู่ในนี้อะไรต่างๆบางทีมันก็ลองกันมาอะไรต่างๆกันมาเนี่ยนะในกลไก ผมรับลูกศิษย์ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะที่ราชบุรีมาก่อน แต่ถ้าเกิดผมจะไปหาใครต่างๆมึงต้องมาหากูก่อนในสไตล์ของผมเลย เงินซื้อกูไม่ได้ถ้าไม่มากพอนะ โอเคไม่มีผ้าขาวเป็นไรไม่มีใช่ไหม เอาแบบโอเคไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเราค่อยว่ากันนะจำปีนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไรนะอันนี้ ไม่เป็นไรนะจำปีโอเคสบายสบายไอ้หนูนะเครื่องเส้นให้หมาแดกให้ทานอย่าไปเผลอกิน รู้ป่ะเหล้าเร็วแจกใครก็ได้ไม่เป็นไรเหล้านะเหล้าไม่เป็นไรที่เหลือก็ไอ้นี่นะกี่วิวไม่รู้นะครับก็เนี่ยแหละมันคือชีวิตจริงนะครับที่บอก ใน โลกใบนี้ยังมีอะไรอีกแปลกๆเยอะแยะมากมายครับ ฮะ กินเหล้าด้วยมีเหล้าด้วยเหรอโอ้โหเตรียมเหล้านี่ดูแม่มึงเห็นกูเป็นคนเห็นแก่แดกหรือไงไอสัตว์เอ้ยนี่นะครับบ้านๆนะครับเตรียมกับแก้มให้ผมกินนะครับอันนี้นะแม่ ลูกศิษย์น่ารักครับอันนี้ อะไรไม่น้ำพริกเหรอ
ยังมีข้างในค่ะ
อันนี้ ผักเสี้ยนดองโอ้โหเฮียหน้าแดกเลยน้ำลายไหลเลยมาดูใกล้ๆนี่เลยนี่ครับดูอาหารบ้านๆนะครับเนี่ยผมแค่นี้พอนิสัยผมอ่ะผมไม่ได้เรียกร้องเงินทองเขาสักบาทสักสตางค์นะครับที่บอกนะเขามีแค่นี้ผมดีแล้วน้ำพริก ผักเสี้ยนดองนะครับ พรุ่งนี้นะครับถามว่าเงินซื้อได้ไหมซื้อได้แต่มันซื้อความจริงใจไม่ได้ครับมาซื้อของกินได้ทั้งหมดบนโลกใบนี้นะครับแต่มันซื้อความจริงใจไม่ได้
ต้องถ่ายแม่ชีนะคะ
นะ อ๋อไม่เป็นไรครับอันนี้ปลากระเบนนะครับปลากระเบนอันนี้ผมก็รักษาหายครับแม่ชีนะไม่เป็นไรแม่ชีอันนี้ก็คือน้ำพริกนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล้าเรียนซี่โอ้โหเฮ้ยของกินเยอะจังวะเนี่ยปลาดุกครับ นะยังมีอีกเหรอดูนะครับ
แม่ชีก็หายสบายแล้วอ่ะอาจารย์
แม่ชีก็หายแล้วครับอันนี้หายแล้ว
สบาย
สบายตัว
สบายตัวแต่แม่ชีออกปฏิบัติธรรมอาจารย์เลยไม่ได้ไปที่สำนักอาจารย์
ไม่เป็นไรหรอกแม่ชีปฏิบัติธรรมอะไปเดินทางธรรมเลย
ค่ะ ค่ะ
ของผมนี่ยังยุ่งเกี่ยวอยู่ทางโลกอยู่ยังละไม่ได้แต่แม่ชีต้องละไปทางธรรมเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมก็รักษาแม่ชีจนหายผมก็รักษาเจ๊จำปีเขาเจ๊จำปีมาพอๆกันแหละมั้ง
ค่ะ ค่ะไปด้วยกันค่ะไปด้วยกัน
ไปด้วยกันครับหายก่อนคนแรก
ค่ะ
แต่อีกคนนึงคือมันกำหนักครับ
ไป5 ครั้งหาย
5 ครั้งหาย
ผี3 ตัว
ผี3 ตัวไป5 ครั้งหายผี 3 ตัว
ค่ะ
คนนี้ไอ้นี่ก็เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยผมก็ต้องมาครับมันเราสงสารครับแค่นี้ถือว่าสุดๆแล้วนะอันนี้คือพญานาคที่เขาให้เอามาปกปักรักษาเนี่ยนะครับบ้านเขานะเนี่ยคือชีวิตจริงครับชีวิตจริงจริงๆนะครับ ของขุนกวี ศรีสยามนะที่อยู่อย่างนี้นะครับนะ มันเป็นความภูมิใจนะครับของผมเองเลยผมไม่ได้ แบบเฮ้ยต้องมีเงินมาให้กูอะไรต่างๆหรอกนะแต่ถ้ามึงพยายามไม่อยากจะหายเนี่ยเดี๋ยวกูมาเองนะแค่นี้กูดีใจแล้วนะครับเนี่ยกับข้าวบ้านๆพื้นๆเนี่ยลาบก้อยซอยจุแดกได้หมดโอเคครับสวัสดีครับผม